อันนี้นะคะส่องเลขใบ cer GIA นะคะ ที่ขอบเพชรของแหวนคุณผู้หญิงนะคะ สั่น ได้ละ เลขใบ cer นะคะ 7381717926 นะคะ นี่นะคะ เลขใบ cer นะคะ ตรงกับที่ส่องให้ดูนะคะ และเดี๋ยวเช็คเพชรของคุณผู้ชายนะคะ เห็นไหมเห็นไหม
เห็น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 
โอเคอ่ะ นี่นะคะ ขึ้นคำว่า diamond นะคะ ด้านบนโฟกัสให้หน่อย ค่ะ โอเค นี่นะคะ อือฮึ เห็นไหมอือฮึ ใบ cer GIA ห้ามทำหายแล้วก็ห้ามทำขาดนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ในนี้จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวน แล้วก็ใบรับประกันของร้านนะคะ ลืมมาเลยกดผิด